ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องวรพลแบดมินตัน Channel อีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ก็จะตรงกับวันที่ ห้า ของ การกลับมาที่บ้านนะครับ ก็จะวนมาถึงการบ้าน ในช่วงของ Lower body พอดีนะครับ ก็คือส่วนขานั่นเอง ก็ เหมือนเดิมครับ ก็คือเลือกทั้งหมด สี่ ท่านะครับ แล้วก็ท่าละ สามชุดนะครับ แล้วแต่เราว่าจะทำท่าอะไรก็ได้ ท่าแรกนะครับ ท่าที่ทีมกำลังทำนี้ก็คือเลือกมาเป็นสควอตครับผม ก็หลักๆก็จะได้กล้ามเนื้อในส่วนของตัวแฮมสตริงนะครับ แล้วก็ตรง กูเตียวนะครับผม ก็คือกล้ามเนื้อก้นนั่นเอง กับกล้ามเนื้อ ต้นขาด้านหลังนะครับ ครับ ต่อไป ทีมก็เลือกที่จะ ใช้อ้อแล้วก็ลืมบอกครับ ไอตัวหนังยางยืดๆที่ทีมกำลังใช้อยู่นี้นะครับ ก็จะเป็น ช่วยเพิ่มน้ำหนักให้นะครับ ตัวนี้ก็จะ เป็นระดับ น่าจะเป็น L นะครับ ผมจำไม่ได้ว่ากี่ปอนด์นะครับ น้ำหนัก แต่ก็พอใช้ได้ครับ เป็นชุดแรกนะครับ ก็วอร์มๆไป ก็จะมีทั้งหมด มีทั้งหมด สาม ท่านะครับ ก็คือจะออก กางขาออกทางด้านข้างนะครับ ก็แบ่งเป็นซ้ายขวา แล้วก็ มี เตะขามาด้านหน้านะครับ แล้วก็อีกอีก อีกอย่างหนึ่งก็คือเตะไปด้านหลังนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ แม่แม่กับพ่อก็ชวนคุยนะครับ ทีมก็เลยหันไปคุยนิดนึง อันนี้ก็จะเตะมาที่บริเวณด้านขวานะครับ โดยที่ ถ้าเกิดอยากให้มันตึงที่สุดก็คือควรจะมาอยู่แถวๆบริเวณ เหนือข้อเท้าขึ้นมานิดหน่อยนะครับ จะเป็นบริเวณที่ ตัวยางยืดจะทำงานแบบมีประสิทธิภาพได้เต็มที่นะครับ ก็จะปวดมากครับ บริเวณที่ปวดก็หลักๆแล้วจะเป็น ในส่วนของควอไดเซปนะครับ ใช่ครับ ก็คือกล้ามเนื้อต้นขานะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลย ด้านข้างด้วยนะครับ เวลาเตะออกด้านข้างนะครับ หามุมไม่เจอครับ หาจับ หาที่จับครับ ก็ ถ้าเกิดทำท่านี้ก็หาที่จับที่ยึดร่างกายเอาไว้นะครับ จะได้แบบว่าออกแรงได้เต็มที่นะครับ ไม่งั้นถ้าเกิดไม่ไม่จับอะไรเลย ตัวอาจจะเสียสมดุลได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ฝึกสมดุลมาดีนะครับ ก็จะสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องจับกำแพงหรือว่าหาที่จับก็ได้นะครับ ครับท่าต่อไปที่ทีมเลือกก็คือเป็น การย่อขาแบบนี้นะครับ โดยที่กล้ามเนื้อที่ใช้นะครับก็คือเป็นส่วนของแฮมสตริงเหมือนกันครับ เวลาที่กระโดด เวลาที่ยกขาด้านหลังขึ้นนะครับ ก็คือเราจะออกแรงเฉพาะขาที่มาข้างหน้านะครับ ขาที่ตั้งฉากอยู่ทางด้านหน้า โดยเราจะออกแรงให้ตัวเด้งขึ้นนะครับ โดยใช้แรงจากขาเพียงข้างเดียวนะครับ ส่วนข้างที่อยู่ด้านหลังครับ ที่ทีมเอาปลายเท้าจิกอยู่ นั้นก็คือจะไม่ได้เป็นตัวออกแรงใดๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะได้กล้ามเนื้อในส่วนของ quadriceps แล้วก็ hamstring นะครับ เป็นหลักเลย กล้ามเนื้อข้อเท้าไม่ต้องไปพูดถึงมันนะครับ แถวๆในส่วนของบริเวณ ข้อเท้าหรือว่าน่องนี่ครับ มันก็ได้เล็กน้อยอยู่แล้วนะครับ ในทุกๆท่า ครับ ท่านี้ก็แน่นอนครับ ก็เป็น กล้ามเนื้อน่องนั่นเอง ทีมก็จะทำท่านี้ สิบสอง ครั้งเองนะครับ แล้วก็จะกระโดดต่ออีก ชุดแรกนะครับ ก็กระโดดไป หก ครั้งนะครับ โดยที่พยายามไม่ต้องใช้ส่วนอื่นนะครับ คือใช้แค่ บริเวณปลายเท้าครับ ตบพื้นให้ตัวลอยขึ้นมานะครับ แต่ส่วนอื่นไม่ใช้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกันครับ เป็นชุดที่สอง ก็ จะเพิ่มน้ำหนักยางยืดขึ้นมาครับ เป็นสีดำ สีดำนี้ก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล นะครับ ก็คือรองลงมาจาก น้ำหนักที่มากที่สุดนะครับ จำไม่ได้ว่ากี่ปอนด์ ก็คือรองสุดท้ายแล้วครับ ค่อนข้างหนืดพอสมควรเลย แล้วก็จะทำวนไปนะครับ เหมือนเดิมเลย สี่ท่า สามเซต เซตที่สามนะครับ ทีมก็จะใช้เป็นยางสีเหลืองนั่นเอง ก็คือเป็นยางที่หนักที่สุดนะครับ ใน ในชุดยางที่ทีมมีนะครับ ก็จะเป็นยางสีเหลือง ก็จะหนืดมากนะครับ ก็จะ ปวดปวดหน่อยนะครับ เวลาเล่น ก็ เพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นดูได้นะครับ ทีมไม่พูดแหละ เพราะมันเหมือนเดิม ครับก็มาถึงชุดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะวนมาเป็นท่าเดิม ก็ ทำเหมือนเดิมเลยครับ ก็ใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณขอขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe ให้ทีมด้วยนะครับ จะได้ดูคลิปถัดๆไปของทีมนะครับ อันนี้ก็เป็นการถ่ายการบ้านเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ เพื่อนๆได้ชมว่าทีมได้ทำอะไรไปบ้างในช่วงวันหยุดนั่นเองนะครับ ความจริงแล้ว ทีมก็ เขาเรียกว่าอะไรดี ตอนแรกกะว่าจะไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่าวันนี้มีภารกิจเยอะมากเลยนะครับ กว่าจะได้ทำก็คือกลางคืนเลย ตอนแรกก็จะขี้เกียจละว่าทำไม่ทำดี แต่ผลสุดท้ายก็ เอาชนะใจตัวเองได้นะครับ ชนะความขี้เกียจได้ก็รู้สึกดีมากเลยครับ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการเล่นกีฬานะครับ เพื่อนๆก็ ลองฝึกจิตฝึกใจตัวเองนะครับ แล้วก็ ในส่วนความแข็งแรงก็เพื่อนๆก็ลองทำตามท่าที่ทีมได้ทำดูก็ได้นะครับ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากเลยครับ ทีมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ